เกษตรร่ำรวยสนับสนุนโดย ครีมมาร์กหน้ารังนกสวิปบิวโก ใช้มาร์กหน้าก่อนนอนและล้างออกตอนเช้า หน้าขาวเนียนเรียบ สมุนไพร Power Fight สำหรับผู้เป็นโรคสะเก็ดเงิน ที่มีทั้งแชมพูสมุนไพร Power Fight โลชั่นพยายอยอศีรษะ Power Fight และครีมทาพยายอ Power Fight เครื่องดื่มคอมมานโดเรียกเมื่อไหร่ก็มา ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยบ้านหมอละอ่องเป็นยาสมุนไพรใช้บรรเทาอาการปวดเรื้อรัง
คุณผู้ชมครับกำลังชมกันอยู่ไบรท์ทีวีช่อง 20 กับรายการเกษตรบ้านทุ่งหนุ่มน้อยไร้รอยติดกับปัญญาแจ๋วยังไม่ไปไหนนอนอยู่ที่นี่ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นะครับก็อีกหนึ่งวันนะครับมาต่อที่นี่จะได้ความรู้จากศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพ สินค้าเกษตรสวนของคุณเบญจวรรณนะครับเบญจวรรณอไอศูนย์สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเกษตรจังหวัดครับและเกษตรอำเภอนะครับรวมถึงพี่ๆนะครับแหมมีทั้งวิสิตศักดิ์ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชนะครับรวมถึงเกษตรอำเภอของเรานะครับนั่นคือท่านพฤษพรแสงพิรุณนั่นเองได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่านมาแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เรามาเริ่มกันต่ออีก7 นาทีวันนี้นะครับ
ค่ะ
ศูนย์เรียนรู้ของเราอย่างที่ได้ปลูกอะไรอย่างมากมายเนี่ยครับปัญหามันมีอะไรบ้างครับปัญหาเกี่ยวกับทางพืชทางด้านอะไรเขาเรียกเพลี้ยอะไรต่างๆที่กับผลผลิตนะฮะ
ปัญหามี
เป็นต้นทุเรียนเป็นต้นละมุดเป็นต้นมังคุดอะไรต่างๆนี่ครับ
นี่จะพูดทุเรียนเป็นหลักก่อนนะคะ
ได้เลยครับได้เลยฮะ
ใบไหม้จากแสงแดดเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ ใบไหม้นะครับ
ค่ะใบไหม้ค่ะ
แล้วเกษตรอำเภอเอาไฟไปจุดหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ได้จุดค่ะไฟท่านแรง <laughs> ไฟท่านแรงค่ะเลยใบไหม้หมดเลยค่ะ <laughs>
ไฟไหม้ เขาเรียกว่าใบไหม้
ค่ะ
มันเพราะมันมาจากไหนอ่ะ
มันเป็นแสงแดดมันร้อนนะคะแล้วต้นไม้มันคงคายน้ำไปค่ะแล้วมันไหม้อะค่ะ
อ๋อ เหรอครับนี่ทุเรียนนะฮะ
ค่ะ
แล้วแก้ไขยังไงครับ
ก็คือให้รดน้ำเยอะๆค่ะแล้วก็พรางแสงแต่ว่าต้นมันใหญ่แล้วก็เลยพรางไม่ไหวอะค่ะ
รดน้ำเยอะๆ โอ
ค่ะก็เลยพ้รางไม่ไหว
ครับครับ แล้วมีอะไรครับ
น้ำเค็ม
มังคุด น้ำเค็ม
น้ำเค็มค่ะน้ำเค็มเข้าลุก
ทำไงให้หายครับ น้ำเค็ม
ก็ใช้น้ำประปา <laughs> น้ำเค็มไม่เปิดเข้าสวนเลยตอนนี้ปิด
<laughs> คิดว่าเอาน้ำจืดมาแทน
ค่ะน้ำ
แล้วก็เลยไม่ต้องเค็ม
ไม่ต้องเค็มค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ครับถ้าทางนี้ถือว่าปัญหาอะไรต่างๆผมมาพูดถึงนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ไมโครโฟนอยู่ตรงนั้นแหละครับใกล้ๆกันฟังชัดเจนครับ
ค่ะ
พี่วิสิตศักดิ์นะครับตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชเนี่ยครับเมื่อน้ำเค็มอะไรต่างๆใบแห้งอะไรต่างๆเพราะอะไรจะเพิ่มเติมได้ครับ
คือในส่วนของตรงนี้ที่รับผิดชอบมาเรื่องป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วพร้อมทั้งโรคพืชด้วย
ครับ
ในฐานะที่ทำงานตรงนี้นะครับ
ครับ
เราเน้นไปที่ว่าการลดต้นทุน
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นการลดต้นทุน เราก็หันให้มาใช้ให้เกษตรกรที่ทำสวนทุเรียนเนี่ย
ฮะ
หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ เป็นชีวภัณฑ์นะครับ
อ๋อ
เช่น
อะไรครับ
ใช้พวกเชื้อราไตรโคเดอร์มา
ฮะ
ใช้บิวเวเรีย
ครับ
ซึ่งบิวเวเรียเนี่ยใช้สำหรับป้องกันกำจัด แมลงศัตรูพืช
ครับผม
เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยใช้ป้องกันกำจัดเชื้อรา
อืม โอ
นะครับ
้
ซึ่งเป็นเชื้อ ที่ใช้ครอบจักรวาลนิดหน่อย
โอ้ครับครับ
นะครับ คือ สามารถที่ใช้ครอบจักรวาลหมายความว่าใช้แทน สารเคมีที่
ครับ
ป้องกันกำจัดเชื้อราได้นะครับซึ่ง้ทางสวนของพี่เป็นของเขาใช้อยู่แล้ว
โอ ครับครับครับ
ครับซึ่งทาง
ค่ะใช้อยู่
ท่านเกษตรอำเภอ
ครับ
ก็น้องๆที่ดูแลรับผิดชอบตรงนี้
ฮะ ครับ
เขาก็มีความชำนิชำนาญในการที่จะทำสารตัวนี้ใช้อยู่แล้วครับ
อืม โอ้ก็หมายถึงว่าจะเชิญต่อเชิญต่อครับ
ครับ ครับผมคราวนี้เรา
อ่า
ตรงนี้ พอดีท่านเกษตรจังหวัดมาจาก ด้านนี้โดยตรง
ครับผม
ท่านมีความชำนิชำนาญเพิ่มเข้าไปอีก
ฮะ ครับครับ
เรายิ่งมีพลังเรายิ่งมีแรงที่จะช่วยท่านเกษตรกรได้อีกมากมายนะครับ
โอ้ก็หมายถึงว่าท่านเกษตรจังหวัดมาวันนี้เป็นวันที่4ที่5เนี่ยนะครับก็ต้องมารู้จักการมาเรียนรู้อยู่ในทีมงานเดียวกันปรึกษาหารือทำยังไงที่จะช่วยพี่น้องชาวเกษตรกรอย่างแท้จริงเลยใช่ไหมครับโอ้โหดีมากก็มีการประชุมนี่ศูนย์เรียนรู้ของเรานี่มีจัดการประชุมสัมมนากิจกรรมอะไรต่างๆ
ครับ
ตอนนี้อบรมอยู่5รุ่นใช้เวลา2
อะไรบ้างครับ ครับ เหรอ
เดือนกว่าๆค่ะ
รุ่นละกี่คนครับเนี่ย
รุ่นละ50คนค่ะ
50คนไม่ใช่น้อยนะครับอีก 50คนก็ต้องไปบอกกันต่อๆไป
ค่ะทั้ง ค่ะ
ตามตำบลตามศูนย์อะไรต่างๆมาถึง5รุ่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็เวียนกลับมากลุ่มหนึ่งแบ่งเป็น5กลุ่ม
5กลุ่มเสร็จ
ค่ะ
แล้วก็เวียนกลับมาอี
กลับเวียนกลับมาอีกค่ะ
กกลุ่มหนึ่ง
ทีละ 5วัน5 วันค่ะค่ะ
2 3 4 5โอ้ได้นักวิชาการทางด้านการเกษตร
ค่ะ ค่ะได้
มาให้ความรู้
ค่ะ
นะครับเวลาเรามีน้อยเพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นกล้วยเป็นมงคุดเป็นทุเรียนอะไรต่างๆศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นี่นะครับถือว่าเราใช้ผลผลิตเอาไปขายพ่อค้าคนกลางมาซื้อหรือว่าเราเอาไปขาย
ก็เอา
เรามีนโยบายแบบไหนยังไงฮะ
คือกล้วยนี่ไปฝากเพื่อนขายในหมู่บ้านนะคะค่ะให้ลูกชายขับรถไปเรียนหนังสือผ่านก็เอาไปไว้ที่ร้านเขาแล้วเขาก็ขายให้ก็ได้ราคาดีค่ะ
โอ้ ราคาดีนะครับ
ค่ะ
อย่างทุเรียนนะฮะทุเรียน
ทุเรียนยังไม่ได้ออกค่ะเพิ่งออกดอก <laughs> ค่ะ
ยังไม่ออก กำลังออกดอกอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับกำลังออกดอก
ค่ะ ค่ะ
มี72ต้น
ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
ค่ะ
ถ้าหาก นิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วไปในเขตอำเภอเมืองนนทบุรีในจังหวัดนนท์หรือ76 77 จังหวัดเนี่ยจะมาที่นี่นะครับมาเรียนรู้เนี่ยได้หรือเปล่าครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญมาที่ไหนครับ
ที่ศูนย์ไทรม้าเนี่ยค่ะ
ครับครับไซม้า
อำเภอเมืองค่ะ
มาที่เลขที่ 2/2 หมู่ 6 ตำบลไซม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นโชว์ตรงนี้เลย
ค่ะ
กริ้งกลางเข้ามานะครับพี่เบญจวรรณครับตอนนี้มีนิสิตนักศึกษาจะมาดูงาน
ค่ะ
ได้เลยแต่ว่าโทรศัพท์มาครับพี่เบญจวรรณผมปัญญากับเกษตรจังหวัดจะมายืมเงินนี้ไม่รับนะ
ไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะ
ไม่มีอยู่แล้วนะครับแหมดูสวนอะไรต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมที่เคารพครับได้วิชาความรู้อย่างมากมายอย่างที่บอกนะครับว่าเจ้าของศูนย์นั้นนะครับก็มีนักวิชาการทางด้านการเกษตรไม่ความรู้กับพี่น้องชาวเกษตรกรรวมถึงเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดหมู่บ้านอะไรต่างๆรวมความรู้ร่วมเป็นกิจกรรมนะครับตั้งสมาชิกขึ้นมารุ่น1ถึงรุ่น5นะครับให้ความรู้กันตลอดเวลาเลยครับในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านเลยเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอมาใหม่มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกนิดนะครับก่อนที่เราจะจากกันครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับก็สุดท้ายนี้ก็ เรียนเชิญนะฮะ
ฮะ
พี่น้องประชาชนหรือเกษตรกรนะที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะ
ครับ
ก็มาเรียนรู้นะครับเรียนรู้ วิธีการที่จะเพิ่มผลผลิตวิธีการที่จะ ทำให้ พืชที่ปลูกมีคุณภาพก็ขอเชิญมาที่ศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะครับเรามีครบทุกอย่างนะให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้กันครับ
ครับ โอ้โห วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรนะครับคุณเบญจวรรณ อไอสูญนะครับพร้อมกับเกษตรจังหวัดของเราคุณสมนึกศรีเที่ยงตรงรวมถึงเกษตรอำเภอนะครับท่านพฤษพรแสงพิรุณและก็วิสิตศักดิ์นะครับตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชและก็ท่านอีกท่านหนึ่งนะครับทุกๆคนนะครับที่ให้เกียรติต่อรายการของเราในช่วงของเกษตรร่ำรวยขอบคุณมากครับเอาสุดยอด
สวัสดีค่ะ
แจ๋
จะ
ว